สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับบอลเด็ดจารย์น้ำเพชร วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนพรีเมียร์ลีกครับ ผมคัดมาวิเคราะห์ให้ สาม คู่ครับผม ไปที่คู่แรกเลยนะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะนิวคาสเซิลนะครับก็มีเกี่ยวกับเรื่องตัวบาดเจ็บเนี่ยนะที่น่าเป็นห่วงก็มีพี่น้องลองสตาฟนะครับก็คือแมตตี้กับชอนนะฮะส่วนแมตต์ริชชี่เนี่ยก็น่าจะผ่านฟิตได้นะครับในขณะที่ดไวท์เกลกับเคียรันคลาร์กนะฮะก็มีอาการบาดเจ็บ ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อแมตช์ที่แล้วเนี่ยนะฮะที่ไปเยือนวิลล่าเนี่ยไม่มีแจ็คโอคอนเนอร์กับจอห์นเฟล็กแต่ก็หวังว่าทั้งสองคนนี้จะกลับมาอยู่ในทีมครับรวมถึงเดวิดแมคโกดริกนะครับที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะแนวรุกนิวคาสเซิลนะครับแน่นอนครับโจเอลินตันนำทัพโดยมีอัลไมรอนกับแซงแม็กซิแมงคอยช่วยประสานงานนะครับส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะคาดว่าหน้าคู่น่าจะเป็นแม็กเบอร์นี่กับชาร์ปนะครับถ้าแม็กโกดิกฟิตไม่ทัน คู่นี้นะฮะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยผมถือว่าเป็นทีมที่ มีวินัยในการเล่นสูงและอยู่ในฟอร์มที่ดี เพราะฉะนั้นในแมตช์นี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะบุกไปชนะนิวคาสเซิลได้นะครับแต่แบบเฉือนๆอาจจะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มาที่คู่ที่สองนะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบเชลซีแอสตันวิลล่านี่ถือว่าเป็นทีมอาการน่าเป็นห่วง แล้วก็ ผลงานทั้งหมดของแอสตันวิลล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับนักเตะคนเดียวเลยนะคือแจ็คกรีลิชนะครับเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีม แต่อยากให้มองถึงนักเตะอีกคนหนึ่งซึ่งบาดเจ็บไปนานนะฮะจอห์นแม็กกิน ลุ้น กลับมาลงสนาม นะครับตัวเจ็บนะครับของแอสตันวิลล่าก็มีอย่างเวสลีย์นะฮะแล้วก็ทอมฮีตันนะฮะในขณะที่แดนนี่ดริงวอเตอร์เนี่ยก็คือตัวยืมจากเชลซียังไงก็ลงไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วย และเชลซีนะฮะคาลัมฮัตสันโอดอยนะครับมีปัญหาบาดเจ็บข้อเท้าก็ไม่น่าจะได้ลงสนามนะครับรีสเจมส์คริสเตนเซนนะฮะน่าจะฟิตทันนะครับเอ็นโกโลคอนเต้ที่ไม่ยอมมาซ้อมนะครับเนื่องจากกลัวโคโรนาไวรัสก็น่าจะมีชื่อเหมือนกันนะครับแล้วก็ รูเบนลอฟตัสชีกเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลงนะครับคู่นี้นะครับมองแล้วยังไงเชลซีเหนือกว่าแน่นอนนะครับ หนึ่งประตูมีแน่เรามาลุ้นประตูที่สองกันดีกว่านะครับซึ่งผมเชื่อว่าเชลซีทำได้เชลซีบุกชนะครับสองประตูต่อศูนย์ และคู่สุดท้ายนะครับคู่เอกของวันนะครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลนะครับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะฮะลิเวอร์พูลที่มีน่าเป็นห่วงก็คืออาการบาดเจ็บของโมซาลาห์เท่านั้นนะครับส่วนตัวอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็จะมีนักเตะหลายคนที่อยากจะเบียดมาลงสนามเช่น ออกซ์เลดเชมเบอร์เลนอดัมลาลาน่ามินามิโนะพวกนี้นะครับมีตัวเลือกมีแต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นดีวอกโอริกี้นะฮะที่ลงมาแทนซาร่าถ้าซาร่าไม่ผ่านฟิตนะครับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับอังเดรโกเมสนะฮะกลับมาฟิตนะครับน่าจะลงสนามได้นะครับและในเกมรุกนะครับก็เป็นการจับคู่กันของริชาร์ลิสันกับคาเวิร์ดลูวินคู่นี้นะครับเมอร์ซี่ไซด์ทีไรสนุกทุกทีนะครับเอเวอร์ตันยังไงก็ต้องสู้นะฮะส่วนลิเวอร์พูลนะครับ สามแต้มมีความหมายเหมือนว่าถ้าได้สามแต้มวันนี้ขึ้นแท่นแล้วล่ะนะครับคู่นี้นะครับหนึ่งประตูมีแน่ๆสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเรามาลุ้นเม็ดที่สองซึ่งผมก็ยังเชื่อว่าศักยภาพของลิเวอร์พูลทำได้ลิเวอร์พูลบุกชนะครับสองประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นบอลเด็ดจารย์น้ำเพชรวันนี้นะครับขอฝากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเชลซีและลิเวอร์พูลไว้ในอ้อมใจขอให้ทุกท่านดูบอลกันอย่างมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงครับผม